สี่ห้าต้นนะ
นี่ของสวนกำนันอภิชัยนะคะที่ ที่ที่ตาสิทธิ์เนี่ยอันนี้ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย สามโมงครึ่งของวันที่แปด กันยายนห้าสามนะคะ ได้มาทดลองการกรีดยางหน้าตายที่ เราใส่ปุ๋ยดอกคูณไว้นะคะ โอ้โห ก็น้ำยางไหล ดังที่เห็นตามภาพนี่แหละค่ะ โอ้ยทำไมจะไม่ออกเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยอะ
อย่างเงี้ย
อย่าลืมนะคะว่าขณะนี้มันเป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งมันไม่ใช่ตีสามใช่ไหม มันไม่ใช่เออบ่ายสามโมงครึ่งเราจะดูอะไรรู้ไหมเราจะดูจากเนี่ย เนี่ยตาน้ำมันเห็นไหมคะเนี่ยว่ามันออกทุกตาเนี่ย
ตา เราทำให้เราออก
อ่าเราดูนะคะว่าตาน้ำมันออกทุกตาเนี่ยเนี่ยคือมันไม่ได้ว่าออกหัวออกท้าย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือมันเป็นสัญญาณว่ายังไงก็ออก เนี่ยนะคะอืม และขณะนี้คือมันเป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง ทำไมมันก็จะไม่ออกออกแล้วดูสภาพลำต้นเนี่ย อย่างเงี้ยถ้าเกิดเปิดกรีดต่อเนี่ยมันออกนะคะเนี่ย มันต้องได้มันต้องมันต้องออกสิเนี่ย เป็นเพราะเราเราเราคิดว่ามันไม่ออกเราก็เลยไม่ได้เราก็เลยไม่ได้เปิดมัน
ไม่เคยลองนะมันออก